ครอบครัวของน้องมุกและพี่ไก่ตอกก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ก็เหมือนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ตั้งแต่เล็กจนโตก็เติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วน้องมุกก็เป็นพนักงานโรงแรมรีสอร์ทสาวสวย ก็เป็นสิ่งที่ต้องตาต้องใจของหนุ่มๆในเกาะรวมถึงนักท่องเที่ยว ส่วนพี่ไก่ตอกก็เป็นหนุ่มรักษาความปลอดภัยดูรถเข้าออกอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนจะไม่ใช่แค่หนุ่มธรรมดาทั่วไปนะคะ เหมือนพี่เขาก็ ทำความดีด้วยการช่วยคนจมน้ำมาแล้วด้วย แล้วทีนี้นะคะ ทางน้องมุกแล้วก็พี่ไก่ต๊อกนี้ก็เหมือนพี่ไก่ต๊อกก็เหมือนจะแอบชอบน้องมุกอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนจะชวนน้องมุกไปกินข้าวเที่ยงนะ แล้วก็มีอะไรจะบอกด้วย น้องมุกก็เหมือนก็อยากจะรู้นะคะ ก็โอเคไปกินข้าวด้วยกันตอนเที่ยง แล้วพี่แกก็สารภาพว่าชอบน้องมุกนะ อะไรประมาณนี้ พูดด้วยความจริงใจออกมานะคะ ส่วนน้องมุกก็เหมือนจะตีความหมายไปแบบเชิงแบบทีเล่นทีจริงแบบอย่าพูดเล่นนะอะไรประมาณนี้ไม่ตลกพูดอะไรเนี่ยไม่ตลกเลย ก็เหมือนจะแกล้งหัวเราะกันไปอะไรอย่างนี้ ด้วยความที่ก็ถามต่อนะคะว่ารู้จักไหมเดทอะพี่รู้จักไหมว่าการเดทเป็นยังไงอย่างนี้ แล้วพี่แกตอบก็เหมือนแบบไปเลยนะก็ได้ไปคืนนี้เลยก็ได้เราไปเดทในทุกๆวันเลยก็ได้นะ ก็เหมือนจะพุ่งตัวแรงสุดว่าชอบน้องมุกอยากจีบน้องมุกประมาณนี้ค่ะ กับความชีมุกก็เหมือนจะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ ด้วยรูปร่างหน้าตาการศึกษาหน้าที่การงานบวกกับความทะเยอทะยานของชีมุกที่อยากจะไปท่องโลกกว้างนะคะ จะไม่หยุดอยู่ที่เกาะสมุยแห่งนี้ แล้วเหมือนพี่